สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยในหนึ่งวันของเรามีเรื่องราวมากมายให้ทำค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยวันนี้อยากกินขนมค่ะ พอดีมีข้าวเหนียวเพราะปกติก็หุงข้าวเหนียวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดดิบด้วย เดี๋ยวเราจะมาทำข้าวเหนียวเปียกใส่ข้าวโพดกันค่ะ เป็นการทำขนมแบบทางลัดนะคะ เราก็จะใช้ข้าวเหนียวที่เราหุงสุกแล้วเนี่ยแหละค่ะ กับข้าวโพดมาต้มเข้าด้วยกันในน้ำสะอาดค่ะ ต้มให้ให้เดือดแล้วก็ข้าวโพดสุกดีเลยนะคะ แต่ข้าวเหนียวเนี่ยพยายามอย่าให้เขาบานมากนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่น่ากินค่ะ พอทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะในปริมาณที่มากน้อยแค่ไหนเนี่ยเอาตามความชอบของเราเลยค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย ชิมรสดูความหวานพอใจแล้วแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวเหนียวเปียกใส่ข้าวโพดของเราก็เสร็จเรียบร้อยในเวลาอันรวดเร็วค่ะ แต่จะไม่สมบูรณ์นะคะ ถ้าขาดกะทิราดค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะใช้หัวกะทิล้วนๆเลยนะคะ อาจจะผสมน้ำนิดหน่อย แต่ของเราก็ไม่ได้ผสมค่ะ เราจะเพิ่มเกลือลงไปเล็กน้อยกับน้ำตาล ชิมดูให้มันมีความเค็ม มีความหวานให้พอดีกันนะคะ คนให้ละลายก่อนค่ะ แล้วก็ยกขึ้นตั้งไฟนะคะ คนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งขึ้นเอ่อเดือดแบบนี้นะคะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวเหนียวเปียกใส่ข้าวโพดของเราราดกะทิ หอมๆ มีเค็มๆหวานๆนิดหน่อยลงตัวพอดีเลยค่ะ ขนมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปใส่บาตรด้วยกันเลยนะคะ
เฮ้ยสนใจหน่อย
โอ๊ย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  หลังจากใส่บาตรกันแล้วก็มาจัดการเรื่องอาหารเช้าด้วยกันค่ะ เพราะว่าวันนี้มีเมนูอะไรอีกหลายอย่างที่เราจะทำนะคะ อย่างแรกเนี่ยก็คือจะทอดหมูทอดไก่แล้วก็หุงข้าวเหนียวค่ะ ทั้งหมูทั้งไก่เนี่ยเราหมักเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ หมักเสร็จแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นเอาไว้ค่ะ เช้าก็เอามาทอด การหมักก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนค่ะ ใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาล มีผงปรุงรสด้วยค่ะ พอเช้าขึ้นมาก็เอามาทอด ตอนแรกตั้งใจว่าจะใส่กระเทียมด้วย แต่ว่าเด็กๆเขาก็บอกว่าเออเขาไม่อยาก กินกระเทียม ก็เลยวันนี้ก็เลยไม่ได้เจียวกระเทียมใส่ลงไปให้เขานะคะ หลังจากนั้นก็จะมาทอดไก่กันค่ะ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็หุงข้าวไว้แล้วนะคะ นึ่งข้าวเหนียวค่ะ แต่จะนึ่งด้วยหวดธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ พอได้ที่ดีแล้วเกลี่ยกระจายความร้อนแล้วเนี่ย ก็จะเอามาพักไว้ในหม้อหุงข้าวนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่ในกระติบข้าวเหมือนทุกวันค่ะ ไก่ทอดของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือหอม มากๆเลยนะคะ ไก่ก็มีความนุ่มค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทอดให้กรอบให้แข็งเนาะ เดี๋ยวเด็กๆเขาจะเคี้ยวไม่ไหว ไก่ทอดของเราหมูทอดก็พร้อมแล้วค่ะ ข้าวเหนียวก็พร้อมแล้วด้วย เดี๋ยวเราไปจัดเตรียมทุกอย่างให้พร้อมสำหรับมื้อนี้กันเลยนะคะ ข้าวอยู่ในหม้อข้าวแบบนี้ก็ดีค่ะ สะดวกดีด้วยนะคะ ร้อนตลอดเวลาเลยค่ะ
โตโตจนจะแก่แล้ว
โอ้โหฮันเตอร์ไอ จานเล็กไปอะเนี่ย น่ารักจริง
มีข้าวเหนียว มีหมูทอดไก่ทอดเนี่ย สงสัยว่าคงจะต้องตำส้มตำอีกสักครกหนึ่งแล้วล่ะค่ะ จะได้ครบถ้วนสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะตำ ส้มตำปลาร้าค่ะ
โคเลโคเล
ฟังมาสิเพลง
อาหารของเราในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ดู
ขอบคุณทุกคนมากค่ะสำหรับการรับชมคลิป แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันจนมาถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนแล้วก็กำลังใจค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะสร้างความเพลิดเพลินให้กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
โอเค อืม
ติดตามกันด้วยนะคะทุกคน
สีน้ำสวยมาก
วันนี้ลากันไปแล้วค่ะกับข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอด
สีน้ำปลาร้าสวยมาก ดู
ส้มตำแล้วก็ข้าวเหนียวเปียกใส่ข้าวโพดของบ้านเราค่ะ
นี่ ดูจะบ้างเอาตังค์ใช้
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณค่ะ